เฮ้ยโย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า HUNTY ZOMBIE นะ หรือว่าเกมนักล่าซอมบี้นะเพิ่งมาใหม่วันนี้เลยฮะ เรามาดูgameplay สักหน่อยนะ ผมก็เพิ่งเล่นไปแล้วนะ รอบหนึ่ง อันนี้ก็ใส่โค้ดไปแล้วเรียบร้อยนะ โค้ดเขาแจกฟรีฮะ ไปดูที่หน้าเว็บได้ เรามาดูเกมสักหน่อยนะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ เข้ามาในเกมก็จะตัวละครเราจะถือไม้เบสบอลนะ จะเป็นอาวุธเริ่มต้นนะ ไม้เบสบอลแล้วก็พันลวดหนามนะ เป็นแบบเริ่มต้นเลย แล้วก็จะมี play นะ รู้สึกว่าจะเล่นได้สูงสุด 6 คนนะ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นของเนาะ ภารกิจ item shop แล้วก็อาวุธนะ เรามาดูสักหน่อยนะว่าในเกมนี้มันมีอะไรบ้างนะ เริ่มต้นจาก shop Lucky Pet Pack โอเคนะ สัตว์เลี้ยง ใช้ Robux ได้ 199 Robux หรือจะใช้เงินในเกมก็ 20,000 นะ อันนี้เป็นระดับ Legend นะ Legend วู้มีเปอร์เซ็นต์บอกได้ฮะ 35% 35 15 10 4%โอ้เปอร์เซ็นต์เดียว ออกยากน่าดูอะ30,000นะ แล้วก็ 239 Robux คูณ 2 coin 1ชั่วโมง 59 Robux แล้ว คูณ 2 XP ชั่วโมงหนึ่ง59 Robux แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น item drop นะ drop คูณ 2 ชั่วโมงหนึ่ง79 Robux Perk spin น่าจะเอาไว้สุ่ม item ในเกมนะ Weapon spin โอเค สุ่ม item โอเค ก็ประมาณนี้นะ coin โอ้ใช้ Robux ซื้อได้เนาะ49 Robux ได้ 5,000 cash 89 ได้ 11,000 249 ได้ 25,000 แล้วก็1 1,200 ได้เป็น 100,000 coin นั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้ เงิน ตอนนี้ผมก็ใช้โค้ดได้มา 52,000 เลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น weapon นะ weapon หรือว่าอาวุธ ตอนนี้เริ่มต้นเราเนี่ยมันจะเป็นเบสบอลนะ เบสบอลนี่เป็นระดับ rare นะฮะ 60% ก็คือพื้นฐาน Epic Axe น่าจะเป็นขวานนะ Legendary กีตาร์แล้วก็ปืนคู่ Mythic เป็นคาตานะนะ อันนี้ก็เสีย 50,000 นะ ค่อยว่ากันครับ ยังไม่สุ่มยังไม่สุ่ม ระบบเกมอ๋อ Lucky Spin ละ อันนี้โค้ดมันแจกนะ ผมก็ได้มา 15 นะ ลองดูสักหน่อย Lucky Spin ได้อะไรเนาะ ได้อะไรเอ่ย โอเค ได้กีตาร์นะ โอเค กีตาร์ แต่ว่าผมไม่ชอบเลย ผมชอบใช้ขวานน่ะ ขวานมันเท่มากเลยอะ ดูสักหน่อยสิ ฮี Undead Undead ได้อยู่นะ Undead นี่ 4% นะ โอเค ผมจะใช้ Undead แล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไรนะ ค่อยว่ากันนะครับ เฮ้ย กีตาร์มันเท่ว่ะ เฮ้ย โอ้โห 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 โชว์ใหญ่เลยหนุ่มคาตานะ คาตานะแม่งเท่จริง รู้สึกว่าจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะฮะ แสงสีม่วงนะ แล้วก็มีตัวโน้ต skill อะไรเนี่ย Echo Blast Echo Blast เหรอเดี๋ยวอุ้ย ระยะไกลนะ อันนี้อะไรเนี่ย Clone Wave อ่ะโอ้ยเฮ้ยเท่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  Sonic Rush ปุ้มอุ้ยอุ้ยทำอะไรวะเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเออ กลิ้งได้แล้วก็กระโดดได้นะ มา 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 Echo Blast ยังไม่ทันทำอะไรเลยเอ้ยสนุกดีสนุกดี ไปไหนต่อโอ้ยตกใจ มา กีตาร์มันว่ะ อุ้ยพุ่งไป มา ชึบชึบ ไปไหนต่อลุยชึบโอ้ยเดี๋ยวมันมีตัวแปลกๆชึบ มาสิ ไม่กลัวอุ้ยชึบ ตีตีตี Echo Blast เฮ้ยเขามีสัตว์เลี้ยงอ่ะเขาทำยังไงอ่ะ ชึบ มาเฮ้ยรู้สึกว่าเป็นโอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันละ มาดีมาดีมาดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่งอุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่ มาดี มอนโหดอยู่นะ ซอมบี้นี่เอาเรื่องเลยเราก็เก็บเงินได้นะ ไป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 เฮ้ยตกใจเพื่อน ไปทางไหนต่อนำเลยนำเลย โอเคเจอละ เดี๋ยวพร้อม Sonic Wave พุ่งพุ่งไปปี โคตรมันนะ ตีตีเอากีตาร์ฟาดอึ๊บชึบชึบชึบมาดิ ไหนไหนต่อ ได้หมดในจังหวะนี้ โอ้ยล่อมันละล่อมาล่อมา ปุ๊บ โอ้ยโดนโดนโดนพุ่งปงูด ชึบ มาดี มาดี ตีตี มาดีอุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่ โอ้เจ็บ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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันนัวเหลือเกินนะผมมองไม่เห็นเลือดตัวเอง เลือดมันรีได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เลือดผม23อะเกมนี้ ถ้าตุยแล้วเราตุยเลยหรือเปล่านะ ลองดูอะ ไปไหนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน กระโดดลงไปเหรอใช่ไหมหรือว่ายังไง โอ้โหไม่กล้าเสี่ยงเลย เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเอ่ย มามามา เพื่อนเปิดแล้วก็ตามแล้ว มาสิ โดนไปดี ขอเลือดหน่อยเพื่อนขอเลือดหน่อย ตีจึ๊บชึบชึบชึบ อึดโอ้โหตีไม่โดนเลย ตี โอเคเก็บ หัว เก็บฮิวซะหน่อยนะโอ้ยอ่ะชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตายตาย เดี๋ยวโอ้ซอมบี้มันเยอะมากเลย พุ่งฟู ชึบชึบชึบ เราต้องเล่นโยกนิดหนึ่งอะไอ้เพื่อนเพื่อนขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย เอ้ยเราจะตายว่ะเลือดเหลือ3แล้ว มา เอ้ยฮิวฮิว พุ่งฟูด โอ้ยกีตาร์มันอยู่เหมือนกัน ชนทีเดียวชนทีเดียว เอโคบาร์ ขอเก็บเลือดหน่อย โอ้ยผมจะตายแล้ววะ เอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวอ้วกตัวอ้วก โดนพิษโดนพิษ ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย เอออ้าวตาย ตายเลย อ๋อ มา รู้สึกว่ายังเกิดได้อยู่นะ มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน ชึบ โอ้ยเดี๋ยวระวังระวังไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวอ้วกเนี่ย พุ่งดี โอ้โหโอ้ยเยอะเยอะ โอ้จะตายจะตายโดนจับที เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยวะ โอ้ยเพื่อนใช้อันติสแลด มีอันติด้วย มาดี อุ้ย โอ้ยโดน อะไรวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเราต้องหนีขึ้นไหม ไปเลยจ้า ไปเร็วไปเร็วไปเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องเพื่อน ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง หนีด่วน ยังไงต่อ ถ้าขึ้นเครื่องนี่เราชนะเลยไหมเนี่ย ตอนนี้ผมเข้าเฮลิคอปเตอร์แล้วเนี่ย อ้าว อย่าบอกนะว่าค้าง เกมจบแล้ว คือถ้าผมขึ้นเครื่องบินนี่คือเกมจบละ มาเดี๋ยวผมขอดู skill สักหน่อยฮะนี่คาตานะเท่มากเลยฮะ คาตานะคาตานะยังอยู่ในฝั่งนะชุบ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  โอเคเอ้ายังไม่ทันโชว์ skill เลย เอาละ ตรงนี้แหละเริ่มมาละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ มาดิ รู้สึกว่ารอบนี้ผมจะไม่ bug แล้วนะ ตีชึบอุ้ย มันมองยากอ่ะมันติดรั้ว มาแล้วเพื่อน โอ้โหปืนมันโหดมาก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อน รอบนี้ไม่บั๊กนะ เห็น monster เห็นซอมบี้เห็นอะไรครบเลยฮะ เดี๋ยวดูหน่อยซิว่ารอบนี้ผมจะบั๊กอีกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยตก อย่าบอกว่าตาย อย่าบอกนะตาย โอ้โหเรียบร้อยตายแบบ เสียเปล่ามากเลย <laughs> โอเคไม่บั๊กแล้วมาชึบ มาดิเพื่อน ซุบชึบชึบ รู้สึกว่าจะฟัน 2-3 ทีซอมบี้ตายนะ เข้ามา ชึบ รอบนี้พี่ไม่บักแล้วมาได้หมดอะ ชึบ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  ตีซุบซุบ มาดิมาดิ โชเชโช ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย จุ๊บจุ๊บ มาแล้วเพื่อน นี่ skill ฟัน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  โอ้ยระวังไอ้ตัวนี้ระวังไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวพร้อมสวบ โอ้ยหลบหลบหลบ มาดิมาดิมาดิ ได้หมดแล้วครับชึบ นี่นี่ ชึบชึบชึบ ฟัน3ทีต่อครั้งนะถึงจะตายอะชึบชึบชึบ เออรอบนี้ได้สนุกหน่อยอะ เกมมันไม่บั๊กแล้วนะชึบชึบ ชึบ มาดิเพื่อน ชึบซุบ ซอมบี้ไปไหนชึบชึบฟันหลังหัก มาแล้วเพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อน อี เฮ้ยระวังระวังระวังตัวพ่นอ้วกเฮ้ยเพื่อนใช้ทำไมตาย ขวานขวาน โอ้ใช้กันเต็มเลย เฮ้ยอย่าใช้มาผมใช้บ้างมา สวบ EI ปุ๊บ โอ้โหอย่างเท่ โอ้โหเพื่อนใช้หมดปืนปืนปืน เถื่อนจังวะ มัน ตอนนี้ผมใช้อันตีเป็นละ ก็แค่กดตัว G แค่นั้นเอง มาแล้วเพื่อนชุบ ซอมบี้ดับเพลิง ไม่เท่าไหร่ มาชึบชึบ เอาไอ้ตัวใหญ่ก่อนไอ้ตัวใหญ่ก่อน เออโดน คือเราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ให้หมดทุกคนเลยเหรอหรือยังไง ไปไปไปขึ้นก็ขึ้นนะ ขึ้นหมดหรือยัง ไป ยังไงต่อสิ จบเกม gameplay ก็ประมาณนี้มั้ง โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นด่านอื่นดูบ้างนะ คาตานะนี่โคตรมันเลยฮะ